ครับผม <coughs> บัดนี้ก็อีกหมายไม้ครับ เอาเลยครับผม
เดี๋ยวผมขอปัดเน็ตออกก่อน ประมาณพี่ครับประมาณพี่
ไปเลยครับ น้ำครับลายๆ ไปทางนั้นเตะบัดนี้
ไปไปทั้งหมดครับ นี่ครับนี่นี่อยู่นี่ครับนี่นี่ครับทางนี้ครับ ให้น้องแบบจังสี่ครับกุ้งมันจะขึ้นมาหลายครับมันมักจะมากินแหน ปุ่นแหนขึ้นไปแล้วนะแหนขึ้น
ใส่ไปเลยครับใส่เลย
ทางนี้ครับ
หยิบเอาครับหยิบเอาหยิบเอาหนึ่งครับ
ครับ
เดินครับเดินมา
ครับอยู่นี่ครับพี่
นี่ครับพี่น้อง <coughs> นี่โอ้โหน้ำผุดๆเลยพี่น้องเอ้ย มือกล้วยพี่น้อง <laughs> ฟอกกล้วยกับไทยกล้วย สองครับ
เอาเอาตรงนู้นครับไป
นี่ครับ
ตรงตรงที่ครับ ไหนพี่
พี่น้องกล้วย
เบิ้งเบิ้งครับเบิ้งดอกนี่
อ้าว ใส่ไปแล้วครับโอ้จมมิง บ่เห็นโพเน็ตบ่เราจะบ่เห็นบ่
นี่เด้นี่เด้ใหม่เด้
เด้ โอเค เอาขึ้นมาสูงๆก็ได้มั้งฟังเพีย
เออประมาณนี้เด้
จำไม้ไว้ดีเด้อ
เลยแล้วเอา
ลงไม้เด้
เอาลงดอก พวกของครับ ของเด็ก
ครับพี่น้องกล้วย อันนี้ปีกล้วยพันปี อ่าครับ
ครับนี่
ไปเลยครับ
เอาเอาเอา
นี่พี่น้อง นี่อีกต้นหนึ่ง แล้วก็อีกต้นหนึ่งกำลังที่ออก อ้าวเล็กคันหนึ่งตรงนี้แหละ
อันไหนเลือกกี่อัน
อันเดียว พี่น้องอ่าตรงนี้แหละครับนี่ โอเคสวยงามมาก ขึ้นมามึงนี่ละ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ครับ
สวัสดีครับก่อนดิ
สวัสดีครับ
ครับคลิปนี้ก็ ไว้ซ้ำนี้นะครับกับอีสานบ้านนอกครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นสิมายามให้เบิ้ง มันนี่เป็นจังใด
ทายน้ำมืออื่นอ่ะย้อนน้ำ
ไว้เอ่อไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะ กับอีสานบ้านนอกสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีอีสานบ้านนอกครับ ตอนบ่ายๆครับมื้อนี้สิ ให้อาหาร แหนแดงครับ ว่าเพิ่นกินอีหยังครับเป็นอาหาร สูตรอีสานบ้านนอกนะครับ นี่ อันนี้เอาอย่างให้มันกินนะครับ
ขี่ควายจ้า
โอ้ขี่ควายขนาดแท้ครับ
ของแท้แน่นอนค่ะ
เด้ สวัสดีวัยรุ่น
ถิ่มลงไปเดี๋ยวมันกินเองบ่ครับ
ครับ
อืม
ลงไปแล้วมันจะกินเอง
มันมีปลาโดอยู่ในนี่อยู่ด้วยนะ
โตใหญ่ค่ะ
อืม
มันมีปลาซิวปลาหมอ
เดี๋ยวนี้แพร่พันธุ์มันกินเอง
ค่ะ
โอ้มีฉลามน้อยพร้อม
มันมีป่าอยู่ด้วยนะ มีป่าอยู่
โอ้นี่นะครับ
ฮะ เพราะว่าไปปล่อยอยู่
จาก ออกมาหน่อยๆครับ
เดี๋ยวครับนี่
เอามันคือเป็นสีน้องเฟิร์สไม่เฮ็ดอีหยัง เสียกมันคือตึงคือย่อนแท้ ว่าแล้ว เอ้ย
น้องเปิดแล้วมาเฮ็ด
จะไปสาวมัน
โอ้ปลาปลา
บ่หูเรื่องเนาะ เอาซ้ำนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ก่อน เอา กดผิดพี่น้องเอ้ยบ้านน้อยบ้านน้อย แม่เปิดประตูให้แม่ เปิดประตูให้ยังมันเนี่ย ก่อนรอเบิ้งเปิดประตูเบิ้งปลาไผ่กันครับ นี่ครับเปิดประตูแล้ว นี่เป็นยังไงครับ จากตู้อบแล้วครับ ตู้อบเอาไม่เสียงนะ <laughs> ตู้อบครับตู้อบ ดัดแปลงครับบัวทันแล้วอยู่ บนครับพี่น้อง มะขามป้อมนะครับพี่น้อง โอ้ยไหนเนาะพี่น้องที่ได้เห็นหน่วยมันเนาะ น้ำป้อมครับตัวนี้บดกปันไดครับ อายุต้น ต้นข้างในป่าครับรกขนาด น้อยยับยาง นะครับ ป่าไผ่ ตัดยาวแล้วก็ดูสวยงามเป็นอีกแบบครับ ทั้งนี้น้ำหึมครับบ่เกิดเลยครับ เกิดเกิดหน่อยครับทั้งนี้ น้ำท่วม ฝนตกเบิดมือครับครับอันนี้ก็ลิ้นมันอ่ะเนี่ย ตกได้ตกดี คุณแม่เอายังมาปลูกอีกแล้วเนาะปลูกตามใจฉัน ตามภาษา อีสานบ้านนอก
ปลูกบักทันครับ
ปลูกบักทัน
ครับ
บักทันพันยังครับ
ทัน บ่รู้
อ่าพันบลูกับบ่มีนะครับ <laughs>
มันเกิดอยู่ในกระถางก็เลยเอามาปลูก
อืมบักทันกินกินสุ่มครับเนาะ ทันไง
ทันไง มันเกิดอยู่ในกระถางพอดี
ฟังนี่ลงไอ้บักแตงไปแล้วครับเกิดแล้วบักแตง ครับบักแตง บักทั่วครับฟังนี่ลงไปแล้ว แกมกับต้นอินทผลัมไปเลยครับ ฟังนี่
ฝนมืดมาแล้วเฝ้า
ครับมือตึ้มเลยครับมาอีกแล้วครับวน ขี่ได้กลับบ้านละ บ่อยู่แล้ว ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ ขอตัวกลับบ้าน เพราะฝนมันตกนะครับเนาะ พอดี พี่น้องเอ้ยสวรรค์ปีกล้วยพี่น้อง อืม หัวบักใหญ่ พี่น้องเอ้ย มีหลายปีอยู่ครับ กล้วยพันปี พุ่นครับนักลาบ เบ็ดตกใส่ในป่าพุ่น <laughs> นึกเบ็ด เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับกับอีสานบ้านนอก ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อ น้องใหม่ สวัสดีครับ